แทงแล้วพอจะหายทางเลนะเละสปอร์สติส่มอะไรอย่างวะหลีกทางนึงกต่ยังตกนะ <_ d ata> ทางขึ้นทางขจจตัดใหม่แต่ว่ามันจะเปื่อนอยู่สงอุ้ยใช่ยคือเห็ดเชๆแบบนี้มันจะเปื่อนอยู่สองบอดในนี่ <c oughs> รรกระตีนรกระพัเาาออกกระนลาพะตันกระตันลกนกนะต,ตันละานลกะตันันกะกระนกร้าันโันลกตนลกระตันโลนโลกรัอนอก่ะนกรอนอันลกรันระันโลระตลาระดันโนละตันะตนลรตันโลกระันตนลนนังโืกรลนเนะัตันารนะตะ ก็ไปถึกต้องตามกฎหมายปกติเพราะว่าเขาขมไปตลาดเขาเห็นนังสือข้าวไปเรียกว่าขึ้นไปหาหมอแบบนี้ความไปแบบนี้ได้นะสาบายดีสาบายดีตอนสวยเด้อทุกคนยินดีตอนหับเขาสู่สองสาวันหลันทุงเด้อนะเรียกว่าเขาลงทางนั้นบอกเออบดมาขี่ง่าคิวตะโดนละ เทาสีขามไปตลาดฟังเั่นกับเโาเสียงเนาะให้นำโคงลงจากเตกอนเลยถ้าเทียบใช้เมือ่อก่อนนะเนาะผู้นำไาแห้งแห้งไนำไหลปาดยางหอบหนึ่งตะกี้แล้วลงไปทั้งพุ่นไป อุ้ยลายตาดีเนียมลงไปนะเบื้องแต่ก่อนนําขึ้นหอนหันเนาะแต่ว่าอาทิตย์นี้นะมันลงแล้วลงเลยลอยย่กุ้งลอยหกุ้งรอข้าเจ้าน่ะไปจนสิกับแล้วสุ้มเฮาหน้างกับไปพอเฮาหั้างกะเลิกไปตลาดแล้วเฮากะสิไปตลาด พูดแล้วลงให้ลงไปท้ายลุ่มพุเสด็จพี่บ่อนใหม่ที่เราเห็ดหินเหมือน่ะเบิ่งต่พังของฝั่งเฮาเลยท่ลงนี่นะบ่อในท่อท่อตอนขื้นได้ขั้นตอนขื้นเฮาสื่อค้องกลับมานะอ้ยท่อ,อก็ยังดีที่บริย่างไก่หักมากบางหันบริย่างเลยอันพอมันขื้นสุงเข้ากับบริไตขึ้นนะน่ะมันบานนำลงลายยุ่เนี่ยพ้กกันเอาสูสีมาใส่ดีๆไหม เอาอ่อนตั้งให้แน,น่ให้ซาสแซงใสก่อนเนาะแต่กีว่าซีมาก,ก็เบากีในพี่น้องแต่บัดที่นี่ซุ้มเฮามาแต่ตลาดช่วยแล,ล้วเราก็เลยอก,กไปน้ำเราเปลี่ยนใจเรามาถ่าตังเต้สาวๆผูซุ้มเฮาผัดกวัวสีคล้ายคลองกลับมากินเข่าอีกเนาะหากตลาดอยู่ฟังนั่นนะช่วยเขากับโบท่านได้เลิกดีสิบโมงผูกเขาจะเลิกเบ่งบรรยากาศอยู่น้ำเขง็งเที่ยวดูดูเดือนหนึ่งนี่จักไปจกปักมนจักเทือ ็คือฉันเอาตัวน้อยมานะคิดว่าจะคล้องตัวนหนักดีฮัดโอ้บะถึกบะถึกเออ,อทั้งเอาใส่บะถึกอ,อันนึงอ, <laughs> อ๋อแกเลิกไปตลาดอยู่พุน่นแล้วก็เลิกอยากไปตลาดทั้งที่น้ำปกติสามเป็นข้าเศร้าไปแล้วบอกยิ <laughs> บทั่วโอ้ยบุตรเศร้าไปบะทึกนี่ นี่มเมย์เจ๊แอนายานอันบูเฮือเขาจะไปส่งโบ๊ะสันไปสองคนค่าเหื่อเท่าไหร่นี่เจ็ดจ๊ค่ะเหื่อคนละหนึ่งร้อยนะคะ,ะไปสองคนตอดตอดจ้ะเพราะว่าเข้ามากันสองคนเนาะปวเต็มลำเหื่อเราก็ไปส่งเด้อพี่น้องค่าเหื่อคนละหนึ่งร้อยบาทปกติเข้ามาหลายคนคนละหกสิบบาทค่ากลับมากแตอีกร้อยหนึ่งพังนะเพราะว่ามีสองคน เ <Es per ated> ออบางทีเขาหยั่นบุญมาผมขับเจ้านี่ออกเดินทางกันแล้วออไปกันเลยค่ะพ่อ,อก,กันที่ฟังใคย,ดยได้ไทุกคนไจะถ่ายบรรยากาศกดังเคืือขา,ามไปนะขมามจะฟังนี่ไปหาฟังนั่นนะประมาณโค้หอดสิบนาทีทำหาหกเจ็ดนาทีนี่แหละเนาะเ็นเ็น,น,นบรรยากาศกคืมๆมือนี้ ต่ว่าทั้งบ้านเท่านะ่ะคืออยากแดดๆอยู่แต่ว่าลงมาทางท้องฝัดคืบคืบขันย่ามฝนตกกะมันตกอะไรทั่วผ้าเด้พี่น้องคืออยูุขีนตกอยู่บุนกับโบโตกบางเทือนแล้วเนาะถ้าวันหะนาส้วนนั้นจะเป๋าเสื้อกับหนดอมมาลามะแต่เพิ่นบอกได้มาดอกมือก่อนนะแล้วกับขามมาเด้เนาะงก็ซื้ออีกย่างคุอเพิ่นวนะ่าอัมมาลินเพอดีว่าก็าไปก็ได้ไปว่าสั่ง แล้วนะคะก็เลยได้มาตรงตะปกจะเล่นรเย็นเนาะฟ้าอ่อนแต่ข้าเจ้าที่บ้านทาบ้านติดของนี่แหลนะเนาะเข้าหาของมาขายอยู่ฟังไทยพี่น้องขายแบบราคาดีดีเลยสรุปชาวติงที่เราไปลงขายตลาดอันโคละผาทางกระผานทอนค่ะเราก็ขามมาขายยี่ห้อ เพราะว่าคันบ้านท่านะคะเจาจะบริเสียค่าทาค่าเนื้อเด็กเพื้อเจ้าของแบบนี้เนาะ่ถ้าเท่าสิบันไก่มาคายนะโบกพุ้มเราต้องเสียค่าทาคาเพื้อ นนะมันก็สีอีกราคาหนึ่งสองมันก็แพงต่างกันเนาะอันนี้คือเขามาเวียมาซื้อยาอะไรกันต่างซื้อขนมกับเมื่อเลื่อยเขากับบริเทียเที่ยวเนย ที่ฮอดแล้วคนเล่านะคะ่ะมาสื่อเครื่องสื่อของอยู่ฝั่งไทยกับเมื่อไทยนะ่ะหลายหลายพี่น้องมีแต่แม่ค่าเนาะขึ้นไปมาวางกรนนะคะแตกส่วนๆอยู่พออยู่ฝั่งสวรรค์นนะ่ะส่วนรายขาเขาจอกับข,า,ขายของไทยใส่ของไทยเนาะ ต้มเข่าเกือบที่วัตถุอย่างเลยแหละ รงหรอป้าสแสงขี้ตุ่มใน่ขั้นใดตอนซอนมากระบ,บกีนะ้ะหนำนะคืนมาหอดึงพี่เด้อแต่ว่าอันนี้นะเบิงไปตู้ไป ในเด้อเด้อเด้อมาแจงชื่อในเด้อถามมานผูอเช้าสิเมื่อแจงชื่อในเด้อเมื่อเมื่อวัสดนไปนี่ขึ้นลอยยายนี่เดี๋ยวว่าสองคนแล้วสิบบไปส่งไปจ้างเพิ่มเติมอรรอยสองคนเขาตั้งแปดซิ้นนี่ว่าจะหีบติดเขได้โอ้มื่อหนีดีเนาะมีจะมีแต่คน ไปหน่อยค้นโพลอันซามหลอกกันด้จจางแท้งขึ้นหากทำเลกจะจัดจะจัดกันเลยท่านบอกท่นเดี๋นเฮ้ยตอนตอนขามาทำยิ้มครั้งแรกเลยดิพอนย่านลังมันออกให้กันเลยค่ะ คนเข้าเจ้ากำลังถามเมื่อดออยู่ตลาดกันนาจะย่างลายอยู่หรอก ะบ้านเฮามันจิเป็นบ้านเมืองแพร่งขนาดตะทั้งสร้างแลาวมันจิเป็นอำเภออำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจ,จเจริญใช่ไหมตอนโบฮูบวบาคันเบลพิชิตพลาดกับพ่ออภัยเด้อทุกคน,านงานไปทางไหนเนาะเสะ อู้ลูกปลาอีเพิค์ลคอยๆอย,อยากได้ลูกปลาอีกแล้วทอดแล้วทุกคนพี่น้องลูกปลามีสตัวยิ่ใหญ่ไหมอู้หูปัตเพียนหัวนะจะว่าซ้ำนี่แล้วมันจะป่อยแต่โดดลายแห้งลายๆนะอ้มันตัวน้อยเฮ <c oughs> ้ยเลก่อนนะน้องสัน ซอนอยากได้เบียร์ใหม่แต่ว่ามันกาย,ยามปลูกและทังฝั่งเราเขาจะบอกว่าคันเทาเข่าพันซานะเขาบโให้ปลูกแล้ววะแซนดี้เขอ,อกเ็เลยอดอูอาหารทะเลอุ้ยเบิดเลยนี่สุส,สต็ปสุ่มเพินนะ่ะแซงย่างก้อนเราวยังสื่อไปแล้วนะโ่ได้ย่าง <c oughs> <c oughs> เขากำลังเก็บแล้วตอนนี้เป็นเวลาจังโมงนะเราจะได้อะไรเนี้ย ขามานมอะไรจะบอกเหรอนมสดเธอเฮ้ยพักกันจ่องขามาสืบขามาสืบพักกันจ่องทางฝั่งไทยไปยังยางก่อนเรอ,อยังได้หมอนน้อยนั่นดขันหนาวเออกูสุดเด็ก ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่ากัวดิมูร้อยเดียวกอกมอนก็มีหนูใบละสิบาทห้าบาทอกู่ปอกูโอ้ยเกมอนมอนกลูกหามันเป็นแบบนั้ักอะไรได้สบมอนนั่นนะนั่นแหละมอนฮกลูกเออแบนี้นะิดเอ็ไปร้อยนะแกมนนีักได ตวนสีนี้ระบายต้นนี้วลาวดูหูใส่เป็นแบบนี้เล้หูดนต้นมอนหูเอาเอาเลือกเลยอันีเเอดเ้ทาม่้อย่าเงี้ยอนวสามไหนเลือดเยิดนึงปิเอาปกตินะสาเธอจะเอาเอาลายเดียวกันเบิดหรอสมอ่านเอาคือกันเปิด มาเพื่อสิ่งนี้เด้อทุกคนซื้อปอกม่อนอันนี้บ่มมากหรอมันก็เป็นไรไปจ้ะไว้เพื่อเวลาไปเลือกหานทางหนเด้๋ยยังเขาปีมานะเขาจะอนมีหานกับังเก็บเร็วก็มีคนเขาขบมาฟังนี้เพื่อมาซื้ออันนี้ อ้ยไปหาเฮดตลาดข้าเจาะกำลังปิดกันเลยได้เสียมดวงหนึ่งทุกคนไปเอาไหมทำแล้วเคือคอร์สอ่อนห่านขายของเด็กอ๋อหาตตองไปหาห่านขายยาน้ำได้นี่คนนะจนอยากเบิร์เฮ่ยอย่างเราเรียกเขาชิบะทั่วเขาเก็บล้วพี่เจ็บจริง คุยทุเรียนกินยังท่านในเบิร์อยู่สื่อเมื่อเมื่อก่อนบูจิโลเก็บเบิร์แล้วฮันเมนเบากี้มานำเราคือสิบปล่อยคอชูเา่าขนาด มาหาเบิ้งหวยเบิ้งจานดีก่อนเด้อมื้อนี้คือบ่ทันได้แนวขา,ายจักอย่างอยู่เว้ยเวแไปหาน,นี่เออพอดีเห็นเลยเอาเลยแต่ว่าลูกมาในเน็ตหนึ่งต้องปห้าลูกเปลี่ยนที่เป็นห้านที่สองที่เฮาเวยทุกท่านที่สามแะเดี๋ยวเบิ่งสิบเบอร์จากบาทเบิ่งซื้อแต่ของใส่ในเฮือนเลยนี่ ใบละใบละสิบบาทเศราบาทก็เลยเอาเกียนต้องหอมมาซื้อฟังนี่เด้ยทุกคนปปาเจ้าสินัาไปจากลอยตามร้อยจีบบาทเลยนะยานหลังจานบ่อไ่ได้เอาจ้าเห็นแล้วเห็นสื่อกะถุงเอียเราก็เลยโชว์สนอรำยาหลังจานเลยนะคุณหลังจา มีเล็กๆแต่ว่าของมีทุกอย่างอันนี้ของนอล่นกับตาเลยทุกคนเอาสรวน้เลยค่ะนำบทเงินไปไหลเกิดเลยนะสองมาได้อีกอ่าอันนี้ด้วยพี่ยูพี่อีก เจอป๋ออยากกินข้าวกับขานปิดเบิดเกือบไม่ได้พากันย่างลงตะพังคลองเลยเนี่ยหลอกกับยางอยู่สองคนแบบเขาก็มาถาบางคนอยู่แต่ว่าในการที่เขามาสองคนนี่มันก็สิ่ดยางแล้วก็เสียยางบอนว่ะเขาจะได้ใจแพงขึ้นไปน้อยหนึ่งเฮ้ยนี่แล้วเาอะาสียหายจักบว่าสั่นมาสองคนนี่โอ้ยมันโบเต็มหล่อแล้ว เพื่อนเื่องคกันเต็มอยู่เงินซุกเฮาหอดเพื่อนบม่ได้ค้าเพือนเมื่อฟังนั่นเองไปซื้อยาให้แม่ยายรุ่นเบิร์ดหาลอยกว่าบาทที่ที่เรือน่ะซื้อของเบิร์ดสรรค์ขามมานะคะลอยบาทนงเกือบเบิร์ดต,ตั้งแต่อยู่พักยูตะพางคลแถวสองลอยขึ้นมาหันแปดซิปค่าลอยอีกแปดซิป เกือบาทเงินหารยยังเหลือกเงินสี่ิบาทแว่หานแรกนะคอยกันร้าน,นแรกก็ซื้อเสียมเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าเราได้อน่้กอด้วยนะะงวงนาันายอย่างอยู่เมื่อจงังเงินเสียระาดให้เบิ้งีะให้เบิ้งฮะตอนนี้คือเอาสื่อเล้วละเด้อนาะแล้วอเอาก็เลยมาสื่อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหลัง สีหิวเมื่อกินอยู่ฝังออ่งนั่นทอ <c oughs> ่ายอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเจบจ้ายังก็เจ็บอยู่ฝั่งนี้โอเคคลิปนี้ก็คือสิก่านเดินนะครับเจ็บสู้ผู้สู้คนทีติดตามมัก็เป็นกำลังใจสวรรค์เดินเราไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหนาจ้า <laughs>